การณ์แบบนี้นะคะเราก็มีเรื่องราวดีๆของคนมีน้ำใจมาฝากกันด้วยนะคะเตรียมอมยิ้มไปกับเรื่องเรื่องนี้กับชิสามาแชร์ เรื่องนี้ค่ะชาวโซเชียลพากันแห่ชื่นชมเจ้าของอู่วัยสามสิบห้าปีคนนี้เขาทำอะไรล่ะคะเขาถือว่าเป็นคนใจบุญคนหนึ่งที่ช่วยเหลือซ่อมรถกู้ภัยที่เขาต้องไปรับผู้ป่วยฟรี เรื่องนี้ก็เลยถูกแชร์ไปในโซเชียลมีเดียอย่าง TikTok นะคะไปฟังเสียงเจ้าของโพสต์กันหน่อยดีกว่าค่ะ
อยากฝากถึงพี่น้องกู้ภัยนะครับทั่วประเทศเลยนะครับไม่ว่าจะหน่วยงานไหนนะครับขอที่เป็นกู้ภัยนะครับเป็นอาสาจริงๆนะครับไม่เอาเป็นของหน่วยงานรัฐนะครับถ้ารถเสียรถพังนะครับไม่ว่าที่ไหนก็แล้วแต่นะครับโทรมาหาผมได้เลยนะครับผมยินดีนะครับที่จะช่วยเหลือหรือเข้ามาที่อู่ได้เลยนะครับเข้ามานะครับผมซ่อมให้ฟรีนะครับ ไม่คิดเงินแม้แต่บาทเดียวนะครับเข้ามาได้เลยนะครับขอให้เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือสังคมหรือเป็นส่วนหนึ่งของ อาสากู้ภัยก็ได้ครับผมผมยินดีนะครับ
นี่ประกาศตัวแบบนี้ก็มีคนเข้ามาชื่นชมมากมายแล้วไม่แค่นั้นมีคนมาขอความช่วยเหลือด้วยล่าสุดทางอู่ก็ได้ไปช่วยซ่อมรถให้กับอาสาสมัครหญิงที่ขับรถมาส่งผู้ป่วยที่อยุธยา
ครับ
คือเดินทางมาจากปราจีนนะคะเขาก็ซ่อมให้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใจบุญแบบนี้ทีมงานของเราก็เลยเดินทางไปที่อู่นะคะไปพบกับคุณสราวุธแก้วพูนศรีเจ้าของอู่คนนี้แหละ
ครับ
กำลังเปลี่ยนยางสี่เส้นให้กับอาสาอยู่พอดีเลยค่ะเธอก็เล่าเขาก็เล่าให้ฟังนะคะว่าสาเหตุที่ออกมาช่วยเหลือเนี่ยเพราะว่าเกิดจากการที่ตัวเองไปเจอคลิปคลิปหนึ่งมีอาสากู้ภัยหน่วยงานหนึ่งโพสต์ไปส่งผู้ป่วยฟรีแต่สุดท้ายเนี่ยไปเสียกลางทาง
อืม
ไม่มีที่ไหนรับซ่อมเพราะกลัวว่าจะติดเชื้อโควิดไงคะ
อ๋อ
เขาก็เห็นใจไงสงสารมากเลยก็เลยรู้สึกหดหู่กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
นะ
ทำยังไงดีเวลาที่คนเดือดร้อนเขาเองก็อยากจะช่วยเหลือใช่ไหมคะก็เลยเป็นไอเดียในการมาซ่อมฟรีให้กับรถกู้ภัยแบบนี้
อืม
นะคะเป็นเรื่องราวที่ทำให้เราได้ยิ้มได้แล้วก็มีกำลังใจนะคะว่าในทุกสถานการณ์เนี่ยยังมีน้ำใจดีๆแบบนี้แบ่งปันให้กันและกันถ้าใครอยากจะสนับสนุนให้กำลังใจหรือขอความช่วยเหลือช่างหนึ่งก็โทรไปได้เราให้หมายเลขโทรศัพท์ไว้ตรงนี้นะคะ
เนาะ
เรื่องราวดีๆแบบนี้ก็ขอชื่นชมแล้วก็ขอแชร์ไว้ด้วยค่ะ
ครับ อะ คุณผู้ชมอย่าลืมนะ